พี่น้องคะช่องโชคดี ชาแนล ของเฮาก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศมาชมการแข่งขันเรือยาวอยู่อำเภอสตึกจังไดก็เชิญพี่น้องรับชมรับฟังนะคะ บรรยากาศเสียงเพิ่นพากย์สดๆได้เลยนะจ๊ะชมการแข่งขัน นะคะได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะ ม่วนมันสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชมแดดฮ้อนก็สู้จ้า
ต่างอัดต่างคนต่างฟัดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาดูสิว่าเรือขนาด 40 ฝีพายในนามเทพเนรมิตจากบ้านปิงตอนนี้เจอกับสิงห์สาครจากบ้านปราสาทตอนนี้ต่างคนต่างอัดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีกันมาแล้ว
เอาละเว้ยเอาละเที่ยวนี้ดูกันให้ดีๆดูกันทีละคนเหมือนละครในเวทียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกต่างคนต่างนี้กระเจิดกระเจิงอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดขนาดภูเขาไฟระเบิดยังเกิดมาแล้วไปดูกัน
ไปดูกันต่อครับจังหวะนี้คู่นี้สิงห์สาครกับเทพเนรมิตว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงต่างคนอัดต่างคนฟัดต่างคนเบียดต่างคนเสียดต่างคนตีตีแรงแซงทางโค้ง
ตีแรงแซงทางโค้งตีแรงแซงทางโค้งต่อยพาตีเข่าตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าหน้าตีเข่าหลังเติมพลังมีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดใส่มาให้หมดใส่มาให้หมดระหว่างเทพเนรมิตและสิงห์สาครใครจะแน่ใครจะบุกใครจะจับมาดูกัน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 ในเที่ยวนี้เทพเนรมิตในร่องน้ำแดงมาโคจรเจอกับสิงห์สาครในร่องน้ำเงินมาดูกันสิว่าคู่นี้คู่เดือดคู่ชิงกันมาแล้วดูกันสิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปล่ะพี่น้องมาดูสิว่าในนามเมและเป็นล่องน้ำแดงจากสิงห์สาครฝั่งทางนู้นล่องน้ำกันตอนนี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดมาแล้วเราเข้าแล้วจะว่ายังไงตอนนี้เนรมิตล่องน้ำแดงเริ่มจะสับเป็นพายบอกว่าแม่ในนามสิงห์สาครก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ธรรมดาฝั่งทางนู้นนี่มันแรงดีจริงๆมันแรงจริงๆกองเชียร์ก็เต้นระเบิดระเบ้อบอกว่าให้กำลังใจทั้งสองลำเรือให้กำลังใจทั้งสองลำเรือตอนนี้เริ่มเห็นแล้วไว้เริ่มเห็นแล้วไว้ในนามของสิงห์สาครล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางโน้นตอนนี้เริ่มสับเป็นพายตีและแซงหนีเทพเนรมิตมาแล้วเนรมิตฝั่งทางนี้ว่ายังไงบอกว่าแม่พี่จ๋าสิงห์สาครนี่แรงดีจริงๆแรงดีแล้วก็บอกว่าแม่พี่จ๋าสิงห์สาครนี่พายแบบสบายสบายบอกว่าเนรมิตจ๋าพี่ขอยกมือ bye bye แล้วพวกเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันเรือสิงห์สาครในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับ
ต่างคนต่างสีต่างคนต่างสีซัดเต็มข้อต่างฝ่ายต่างซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งมาดูกันสิว่าศึกนี้ใครจะเป็นเจ้าแห่งลำน้ำมูลลูกนี้เอาละเว้ยเอาละวะเทวชิรวิทย์กับเจ้าแม่ประดูเงินเอาละเว้ยใครจะเป็นเจ้าแห่งลำน้ำมูลมาดูกันมาดูกันในเที่ยวนี้มาดูกันในเที่ยวนี้ดูกันสิว่าเทวชิรวิทย์ลงน้ำแดงมาโคจรเจอกับเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินในลำน้ำน้ำเงินมาดูกันสิว่าต่างคนต่างพายระเบิดในพ เสียงดังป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 ังขึ้นไปแล้วจ้า
เอาเราไว้ขึ้นมาแล้วจ้าดูสิว่าในนามของเทพวชิรวิทย์และเจ้าแม่ประดุงรู้สึกว่าตอนนี้ต่างคนต่างจี้กันมาแล้วว่ายังไงเทพวชิรวิทย์เทพวชิรวิทย์นี่วชิรวิทย์
นี่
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 พวกเข้าเส้นชัย เอาละครับเดี๋ยวรอฟังผลประกาศสักครู่ครับ เอาละครับก็ผลออกมาแล้วครับในการแข่งขันในเที่ยวนี้เรือที่ชนะนะครับได้แก่เทพวชิรวิทย์ล่องน้ำแดงครับพ่อแม่
เอาพายุร่องน้ำน้ำเงินอัดไกลโค้งเข้ามาแล้วพ่อตากับแม่ยายก็มาเชียร์ด้วยนะเด้ออัดมาเต็มที่แล้วเจ้าพายุเจ้าพายุประมงเทวาประมงเทวาร่องน้ำแดงไกลโค้งโยกโยกไปท้ายงัดไอ้เข้าโค้งสวยงามมากอัดมาเต็มที่แล้วประมงเทวาร่องน้ำแดงประมงเทวาร่องน้ำแดงเจ้าพายุเหลืองแรงไหนเจ้าพายุเหลืองแรงไหนประมงเทวาอัดดีดีมาเลยจ้า
ว่าแล้วอัดบี้จี้กันมาแล้วจ้า อัดบี้จี้กันมาแล้วจ้าประมงเทวาร่องน้ำแดงประมงเทวาร่องน้ำแดงเจ้าพายุบอกว่าอัดเลยอัดเต็มเต็มวิ่งเจ้าพายุอัดเต็มประมงเทวาก็เต็มสูบแล้ว
เข้า100 เมตรสุดท้ายใครบุกใครโยกใครหมดใครไปพ่อแม่หมาจะไปไหนยังไหนเมื่อเจ้าพายุเจ้าพายุเริ่มตะกุกตะกายเริ่มตะกุกตะกายกันจะพายหนีได้หรือไม่ได้ไหนเมื่อประมงเทวาประมงเทวายังพายตามอยู่ประมงเทวาจะหนีได้ไม่ได้ในเมื่อประมงจะแซง ประมงจะแซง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 
เข้า เส้นชัยไม่ใช่จากแสงด้วยแสง รอผล เดิน
ผลการแข่งขัน เรือประมงเทวาในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ
น่าดูน่าชมน่าดูน่าชมแน่นอนใส่กันบุกใส่กันหมดไม่ต้องให้เหลือไม่ต้องให้เหลือกลับบ้านไม่ต้องให้เหลือกลับบ้านเอาทิ้งไว้ที่กระตึกนี่แน่เอาเลยเว้ยต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างจี้ดูสิครับว่าปูเล็กไหนจะทำยังไงในเมื่อ
เขาจี้แล้ว
เปิดทางแล้วพอจะเผาร่องน้ำมันเปิดท้ายอัดกันมาจากนี้อัดมาครับลูกโค้งโค้งอันตรายโค้งแม่ยายจะอึดอัดเต็มที่แล้วโยกเข้ามาเต็มที่แล้วเอาหอยจะเผาหอยจะเผาหอยจะเผาดาวปูเหล็กไหลดาวปูเหล็กไหลเข้าโค้งได้แล้วอัดมาเต็มที่เข้าโค้งแล้วอัดมาเต็มที่ดาวปูเหล็กไหลเดินอะไรโค้งอะไรอะไรอะไรมาแล้ว
สไลด์สไลด์สไลด์มาแล้วพรยายเผาร่องน้ำน้ำเงินได้ทีได้ท่าจะเป๋หรือไม่เป๋พรยายเผาเป๋ไม่เป๋ปูเหล็กไหลบอกว่าเป๋เหมือนกันแล้ว
แล้ว
120 เมตรสุดท้ายดูที่ว่าพรยายเผาพรยายเผาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำแดงเจ้าปูเหล็กไหลครับดูที่ว่าเจ้าปูร่องน้ำแดงดูที่ว่าวันนี้จะเป็นวันแดงเดือดหรือไม่ในเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ทั้งวันยันเที่ยงคืนว่าแล้วเจ้าปูเหล็กไหลตะกุยตะกายตะกุยตะกายได้กอดคอมาได้กอดคอมากอดได้แต่แซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อพรยายเผาพรยายเผาใส่เกียร์สี่ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยว่าแล้วเจ้าปูเหล็กไหลเจ้าปูเหล็กไหลจะแซงเจ้าปูเหล็กไหล
จะเส้น
เจ้าปูเหล็กไหล
จะเส้น
แล้วเจ้าปูเหล็กไหลก็บอกว่าเที่ยวนี้พรยายเผาหัวเทียนบอดน้ำมันหมดแดบหัก
แล้ว
เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่เหล็กไหลในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ ร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เป็นแชมป์ปีที่สองนะครับเจ้าปู่เหล็กไหลครับเจ้าเมียแต่ก้าวเปิดเต็มที่แล้วเปิดเต็มที่แล้วขอสู้อีกสักยกหนึ่งกับเจ้าแม่ประดูทองประดูทองบอกว่าสู้ได้ก็สู้ครับพี่สู้ได้ก็สู้ผมทหารเรือมาแล้วทหารเรือมาแล้วเปิดไปไทยเปิดไปไทยผ่านทหารบทบทบก็ทหารบ้านทหารบ้านเราไม่สนใจทหารเรือเราท่านจะมียศอะไรก็รู้แต่ผมทบทบก็ไทยบ้านไทยบ้านทหารบ้านสู้นะเว้ยสู้นะเว้ยออกเรือมาออกเรือมาสู้แล้วตีถูเสมอกันตีโขนเสมอกันตีโขนเสมอกันต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างกิ้งต่างคนต่างวิ่งไล่กันมาไล่กันมายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นหมูเป็นจ่าเว้ย
ขอให้เป็นเจ้าแม่ทั้งสองเจ้าแม่ก็เจ้าแม่ทั้งเนียมก็เจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ทั้งเนียมร่องน้ำแดงเจ้าแม่ทั้งทองร่องน้ำนะคุณเอาละโว้ยเจ้าแม่มาพบกันละเรราเป็นนาคลองแล้วพี่น้องอัดมาเต็มที่แม่น้ำมูลร้อนเป็นไฟโยกเข้ามาแล้วเจ้าแม่ทั้งเนียมร่องน้ำแดงยอมไม่ได้ทั้งเนียมร่องน้ำแดงยอมไม่ได้เจ้าแม่ประดูทองโยกอัดดีโยกอัดดีดีออก ไม่ออก
ออกไม่ออกออกไม่ออกแม่ประดูทองบอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายเว้ยเที่ยวสุดท้ายเว้ยเจ้าแม่เจอเจ้าแม่ไม่แน่ซะแล้วเว้ยเพราะต่างฝ่ายใจเป็นเพศแม่เหมือนกันเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำน้ำเงินตีตีหนีแล้วประดูทองตีหนีตีหนีทำเนียมกอดจะกอดจะกอดคอแล้วเว้ย
ว่าแล้วหนีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เมื่อ100 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่ประดูทองกับสิงห์ไหลจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีล่องน้ำน้ำเงินยังหนีอยู่ยังหนีอยู่แต่ว่าเรือดังเรือดีเมืองเกินร้อยเมืองเกินร้อยในนามว่าเจ้าแม่ทำเนียมเจ้าแม่
ธรรมเนียมไล่บทไล่บีไล่ขยี้ขึ้นมาไล่ขยี้ขึ้นมาประตูนี้ประตูนี้ธรรมเนียมจี้ธรรมเนียมจี้ธรรมเนียมจี้และแล้วประตูก็ลอยเข้า
หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยปทุมสู้นะจ้า สิงห์ปทุมร่องน้ำแดงสู้แล้วจ้า และอัดมาเต็มที่ไล่ปีมาดูทางโค้งดูทางโค้งสองไทยบ้านร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินโยกโดนเคาะหัวเคาะหัวเคาะอัดเข้าอัดเข้าอัดเข้าทางโค้งอัดเข้าทางโค้งอัดเข้าได้ด้วยสองไทยบ้านร่องน้ำเงินโยกมาเต็มที่โยกมาเต็มที่สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงตายตายงัดให้เขาลูกงัดให้เขาลูกเอาละเว้ยเอาละวะพอตาร้องไห้พอเขาลูกมาได้นี่จ้า
ว่าแล้วงัดเข้าลู่แล้วสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงสอนพายวาดน้ำเงินดูเหมือนที่ผมไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครนำใครตามโคนเท่ากันแล้วสับเต็มแล้วสิงห์ปทุมสับเต็มสับเต็มสอนพายวาดดีสอนพายวาดดีดีดีแล้ว ว่าแล้ว80 เมตรสุดท้ายดูที่ว่าสอนพายว่าลอยหน้าลอยตาแบบสบายสบายในเมื่อสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมยังตามอยู่ยังตามอยู่แต่ว่าสอนพายว่าสอนพายว่าร่องน้ำน้ำเงินหนีแบบสบาย
พี่น้องคะเป็นจังไดค่ะ EP นี่ค่ะ ก็ถือว่าจัดเต็มให้พี่น้องอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้หูผลการแข่งขันนำแม่จ้าเพราะว่าเฮายืนอยู่กับลำโพงเลยจ้าพี่น้องเสียงดังดังแห้งคักค่ะ อยู่หมองนี่ค่ะหมองเพิ่นถ่ายทอดสดนะคะบัดนี้รู้สึกว่าสิค่ำแห้งแล้วจ้าพี่น้อง5 โมงแล้วจ้าก็เลยตัดสินใจว่ากลับดีกว่าเนาะค่ะเนาะจะกลับบ้านมาเอามอไซค์เพราะว่าบ้านเฮาก็อยู่ไกลจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็จุใจเลยจ้า สมกับที่ไปเนาะค่ะหมุนคนเขาไปถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เฮา สิ ขึ้นมาแล้วละจ้าพี่น้องออกจากการแข่งขันมาแล้วเนาะจ้าเนาะ เมี่ยงเมี่ยงม่วงม่วงล่ะค่ะพี่น้องว่าสิเอาสิกินนี่ยังดีหรือว่าจังใดไหมค่ะพี่น้องคะ เทิงสิฟ้าวไปเอารถมอไซค์แล้วก็สิมา ศาลเจ้าพ่อวังกูดนำแม่จ้าพี่น้อง สิกินอันใดดีอาหารเพิ่นก็หลายอยู่ค่ะ ผลหมากรากไม้ก็หลายเนาะจ้าเนาะ ก็เลยตัดสินใจมา เหลียวเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ คือทรงเป็นร้านใหญ่ๆเพิ่นขายข้าวปุ้นเพิ่นขายอิหยังซั่นเด้พี่น้อง ขายหยังแหน่หูอื้อตาลายแล้วจ้าตอนนี้นั่นมันเป็นแนวกินกับข้าวปุ้นตัวนี้ว่าซั่นว่าแหมพี่น้องคะก็เลยไปถาม เด็กน้อยพนักงานนั่นล่ะ อีหล่าขายอิหยังแหน่ร้านตูเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวก็มีขนมจีนก็มีจ้าพะนะพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆดีกว่านะคะสดจักคำพอได้กลับบ้านนี่จ้าพี่น้อง บอกเพิ่นนะคะว่าฟ้าวเฮ็ดเด้ออีหล่าเอ้ยยายสิเป็นลมแล้วหิวข้าวแฮงว่าจั่งซี้ แป๊บเดียวค่ะพี่น้องนั่นจ้าคนก็เริ่มทยอยกันออกมาจากสนามแข่งขันแล้วเนาะจ้าเนาะ สิกลับบ้านแล้วจ้าบัดลูกเล็กเด็กแดงจูงเอา ตอนเอากลับบ้านแล้วจ้าบัดนี้ซื้อของฝากของหยังแล้วค่ะ แต่ว่าการแข่งขันสิ้นสุดลงแล้วจ้ะพี่น้องคะวันนี้เพิ่นก็สิ พี่น้องคะก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเฮาก็สิมาขอพรศาลเจ้าพ่อวังกรูดนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอสตึกเลยค่ะพี่น้องคะเฮาก็สิไปบูชาธูป16 ดอก แล้วก็ปักตามลำดับขั้นตอนนะคะ ว่าปักหมองใด ธูป5ดอกแรกนี่5ดอกแรกปักตรงใดค่ะ แล้วก็ต่อไปลำดับที่2ปักกระถางไหนนะคะ เป็นลำดับเลยค่ะ16 ดอกก็ปักให้ถึกไหมจ้าพี่น้อง ปักตามลำดับเลยจ้า เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศเป็นจังซี่ค่ะบอกให้พี่น้องฟังจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะเป็นแบบนี้จ้าจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิงมาชมเลยค่ะเด้อขอให้ได้รับพรเขาขอพรเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสียงเซียมซี่พร้อมอย่างดีเลยจ้าได้เซียมซี่นะคะ นั่นล่ะค่ะนี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศภายในศาลเจ้าพ่อวังกรูดนะคะ พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์นั่นไม่ได้อค่ะเด้อมื้อนี้เบิ่งคลิปนี้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับการแข่งขันเรือยาวเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮานำเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะวันนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องคะค่ำค่อยมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้าเนาะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมากๆนะคะจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยค่ะเด้อผิดตกจังใดก็ขอกราบอภัยพี่น้องไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะลากันด้วย ภาพ ศาลเจ้าพ่อวังกูดสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ละจ้า นี่ด้านนอกเนาะค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะลาพี่น้อง ไปก่อนเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะเสร็จสิ้นการแข่งขันเรือยาวแล้วนะคะลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ